สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะน้องน้ำ
สวัสดีพี่โอค่ะ
<laughs> เคซีร่วมใจพัฒนานะคะวันนี้เรามาเจอกันในช่วงสุดท้ายของเช้านี้ที่โคราชนั่นเองนะคะก็ต้อนรับทุกท่านแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับแฟนรายการของคุณพดุงและก็น้องน้ำในช่วงเช้านี้ด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมนะคะสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะผ่านทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ KCTV โคราชรวมถึงกลุ่มข่าวโคราชด้วย
ใช่ค่ะ ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มข่าว KCTV ทีวีของคนโคราชนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ เพจหลักของเราชื่อว่า KCTV korat นะคะ ก็จะมีให้คุณผู้ชมได้ชมหลากหลายรายการที่เราจะไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะเป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เพจ KCTV Korat ค่ะหลังบ้านได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะวันจันทร์ค่ะเป็นวันที่หลายๆคนบอกว่าอุ้ยใกล้เข้าสู่ในช่วงของวันหยุดอีกละ
ค่ะ แป๊บเดียวจะสิ้นเดือนตุลาคมอีกแล้ว
ใช่
แป๊บเดียวจะสิ้นปีใกล้ปีใหม่อีกแล้ว
เนี่ยตอนนี้ลอยกระทงจ่อมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> จะไปที่ไหนอย่างไรหรือว่าในช่วงของวันหยุดในสัปดาห์นี้ก็มีวันหยุด
ค่ะ
23 ตุลาคมวันปิยมหาราชนะคะก็หลายคนก็กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ทำบุญแล้วก็อาจจะยังเขาเรียกว่ากำลังมองหาสถานที่ที่ใดที่
อา
อุ๊ย มีความหมายในวันปิยมหาราชไหมไปกราบสักการะเสด็จพ่อร.5
อืม
ไปได้ที่ไหนอะไรอย่างไรบ้างวันนี้พี่โอแล้วก็น้องน้ำนะคะมีโอกาสอยากจะพาไปวัดวัดหนึ่งเนาะไปวัดวัดหนึ่งแล้วก็อยากจะชวนไปดูความสวยงามของวัดด้วยนะคะแล้วก็ที่นี่ก็มีเสด็จพ่อร.5นะคะสวยงามเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เคซีร่วมใจพัฒนาอาจจะไม่ได้มาร่วมกันพัฒนาในเรื่องของถนนหนทางเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา
น้องน้ำก็
ช่วงนี้พัฒนาวัดกันก่อนนะคะเพราะว่าเป็นช่วงงานกฐิน
<laughs> พัฒนาวัด ใช่แล้วก็จะมีบอกบุญมาฝากทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะพี่โอแล้วก็น้องน้ำนะคะพร้อมทีมงานค่ะก็ได้ไปที่วัดใหม่สันตินะคะตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะเพื่อไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมที่
อา <laughs> ค่ะ
บางคนไม่เคยไป
ค่ะ
เธอก็ไม่เคยไป
ไม่เคยไปเหมือนกันแล้วก็บางคนน่ะเคยไปแล้วแต่ก็ไม่ทราบว่าฮะ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
มีอะไรบ้างนะคะ
อื ม
ซึ่งส่วนใหญ่วัดใหม่สันติเนี่ยหลายคนนะคะก็ ไปปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะก็จะทราบว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
แล้วก็การปฏิบัติธรรมของวัดใหม่สันติเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เข้มงวดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายนะคะการเขาเรียกว่าการ
ใช่ค่ะ
ถือศีลนะคะการปฏิบัติในแต่ละอย่างแล้วก็คือคนไปปฏิบัติธรรมเขาก็จะไปมุ่งเน้นเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติ
ค่ะ อา
แล้วก็ในเรื่องของการ ถือศีลในเรื่องของการสวดมนต์นะคะแต่เขาก็ไม่ได้ไปตามสถานที่ต่างๆที่เราได้ไปกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูกันที่บรรยากาศที่ก่อนหน้านี้นะคะพี่โอเคยบอกบุญไปในหลายๆช่องทางละสำหรับการสร้างปู่ทวดย่าทวดก็คือพญานาคองค์ใหญ่นะคะที่เป็นตัวแทนของปู่ทวดย่าทวดของวัดใหม่สันตินะคะแล้วก็มีรอยพระพุทธบาทนะคะในมณฑปนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศรอยพระพุทธบาทที่วัดใหม่สันตินี่คือมณฑป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ ถูกสร้างขึ้นเพื่อ
ค่ะ
ให้เรามองเห็นรอยพระพุทธบาทที่อยู่ด้านล่าง
อา
นี่ปู่ทวดย่าทวดนะคะย่าทวดจะเป็นองค์สีชมพูแล้วก็ปู่ทวดจะเป็นองค์สีทอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวัดใหม่สันตินะคะในความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่า จะมีศาลปู่ทวดย่าทวดเหมือนกับศาลปู่ศาลตาศาลยายที่เป็นศาลประจำของสถานที่
อ๋อ
นะคะซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นศาลที่อยู่ภายในวัดตั้งแต่ดั้งเดิมอันนี้พี่ช่างกบก็พาเราทัวร์นะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญน้องน้ำนี่ความยาว
ค่ะ
คือยาวรอบมณฑปก็คือลักษณะของปู่ทวดย่าทวดก็คือ พญานาคทั้งสององค์นี้นะคะ เลื้อยออกมาจากศาลไม้ที่เราไปไหว้กัน
โอ้โฮ
หลายคนไปไหว้แล้วบอกว่าน้องอูบอกว่ากลับมาปุ๊บงูเข้าบ้าน อันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนตัว
<chuckles> ค่ะ
นะคะนี่อันนี้ปู่ทวดนะคะคือคืวามยาวเป็น100
อ ม
เมตรนะคะไปบอกกันเอาเองแล้วก็เขาเรียกว่าไปขอพรเอาเองนะคะไปถามที่วัดเอาเองว่ายาวเท่าไหร่เผื่อจะเป็นโชคของใครนะคะด้านในนะคะก็ประดิษฐานพระพุทธรูปและนี่ก็คือรอยพระพุทธบาทไปดูเอง
ขอพร ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ อา
น้องน้ำไปดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ต้องสังเกตเองค่ะว่า เป็นแบบไหนแล้วก็เผื่อใครตาดีก็อาจจะได้เลขเด็ดกลับมาด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งการก่อสร้างมณฑปใช่ไหมคะพี่โอที่เราไปดูเนี่ยเราได้ไปสัมผัส
ค่ะ
โดยตรงแล้วก็ได้ทราบประวัติเรื่องราวที่มันเก่าแก่มากๆของบริเวณสถานที่ก่อสร้างวัดใหม่สันติแห่งนี้นะคะการก่อสร้างเนี่ยพี่ช่างกบบอกว่าโอ้โห สร้างมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนมือกว่าจะก่อสร้างได้เนี่ย4ครั้งเปลี่ยนช่างก่อสร้างนะ4รอบนะคะเพราะว่า
อืม
ก่อนที่จะสร้างเนี่ยคือมันมีปัญหาอุปสรรคเยอะมาก
ค่ะ
เนื่องจากเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ กว่าจะขึ้นโครงได้กว่าจะทำนู่นทำนี่ได้เนี่ยค่อนข้างยากจริงๆเนื่องจากบริเวณนั้นมันเป็นก้อนหินขนาดใหญ่
ใช
แล้วก้อนหินเหล่านั้นเนี่ยมีรอยพระพุทธบาทอยู่ด้วย
่ ใช่ ทีนี้เนี่ยทางช่างกบเนี่ยนะคะก็บอกเราว่าหินต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือหินธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ แม่ชีราตรีบอกในสมัยโบราณกาลแบบร้อยร้อยกว่าปีพันกว่าปีที่ผ่านมาหินลักษณะแบบนี้คือหินที่
ค่ะ
อยู่ใต้น้ำทะเลว่าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังมาเป็นรุ่นต่อรุ่นแล้วก็ลักษณะของหินเนี่ยเขาก็จะเป็นหินที่ถูกกัดเซาะด้วยน้ำจริงๆนะคะต้นไม้ก็เป็นต้นไม้จากธรรมชาติเถาวัลย์ก็เป็นเถาวัลย์จากธรรมชาติทีนี้ตอนที่เราไปประมาณสักบ่ายสองเนาะน้องน้ำเนาะแล้วด้วยความที่แดดก็ไม่ร้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อากาศก็ดี
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็มีความเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปถ่ายทำอะไรมามากมายขนาดนั้นนะคะแต่ว่าด้วยความที่เหมือนกับว่าโอกาสได้
ค่ะ อื
แสงดีนะคะแล้วก็
ม
น้องๆก็เหมือนไปท่องเที่ยวกันด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยพอเราไปถึงปุ๊บเราก็ได้รับความเมตตาจากแม่ชีราตรีนะคะแล้วก็พี่กบเนี่ยก็คือนำรถกอล์ฟแล้วก็ขึ้นไปคือวัดเนี้ยเหมือนอยู่บนภูเขา
ค่ะ
มันต้องมีการถ้าเดินก็เหนื่อยกันหอบแฮกๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เหมือนกับว่าเอ้ย feel เหมือนเราได้ท่องเที่ยวด้วย
ใช่แล้วก็
ได้ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ได้คล้ายๆกับเหมือนได้เดินป่าชมธรรมชาติแล้วก็ได้ทราบเรื่องราวประวัติความเป็นมาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ณวัดแห่งนี้นะคะซึ่งไม่ได้มีเฉพาะ ปู่พญานาคย่าพญานาคที่นี่เท่านั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีอีกหลายจุดเลยเพียงแค่บางท่านเนี่ยไม่ได้ทราบเพราะว่าพื้นที่ของวัดค่อนข้างกว้างมาก
<laughs> เดินไม่ได้จริงๆพี่ถึงบอกว่าคนที่ไปปฏิบัติธรรมอ่ะไปได้แค่ปฏิบัติธรรมจริงๆนะคะแล้วพี่ก็แอบถามแม่ชีราตรีกับ
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางพี่กบว่า จะมีการจัดนำชมไหม ในสถานที่ต่างๆนะคะแต่ทั้งหมดเนี้ยอาจจะต้องมีในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการเติมน้ำมันเติมแก๊สรถกอล์ฟเองหรือจะเป็นในส่วนของการบูรณะสถานที่ต่างๆที่อาจจะต้องทำให้ดูสวยงามที่ไม่ใช่รกร้างอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม ค่ะ
ในส่วนของวัดในหลายๆวัดไม่ใช่แค่วัดใหม่สันติก็ยังคงมีการก่อสร้าง
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ศาลาต่างๆมากมายเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยละกันใครที่อยากจะไปสักการะนะคะปู่ทวดย่าทวดนะคะก็สามารถไปกันได้และเราเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะคะเดินเส้นทางลัดที่หลายคนไม่เคยได้ไป
ค่ะ
น้องน้ำพี่ก็ไม่เคยไปเส้นทางที่เราเดินเท้ากันเข้าไปเนี่ยด้านหลังของหางพญานาคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่ไม่เคยไป
ค่ะ
น้องน้ำโชคดีมากที่ไปถึงได้ไป นะคะแล้วก็
เพราะพี่โอพาไปอีกรอบเราก็เลยได้ไปชมสถานที่ที่ปกติเนี่ยเขาเป็นเขตหวงห้าม
<laughs> ใช
ไม่ให้คน่ภายนอกเดินผ่าน
ใช่ เป็นที่ส่วนพระองค์ด้วยนะคะ หมายถึงว่ามีที่ประทับของ
ค่ะ
พระองค์พาด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนได้ไปร่วมทำบุญกัน ไม่ใช่เฉพาะแค่ในเรื่องของ การไปปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ
นะคะ
ซึ่งสำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะท่านใดที่อยากจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยก็สามารถเดินทางมาได้ search หาใน Google Map ดูก็ได้นะคะชื่อวัดใหม่สันตินะคะอยู่ที่อำเภอสูงเนินนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นมณฑปที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆ แล้วก็ปู่ทวดย่าทวดก็ สวยงามเป็นตั้งเป็นตระหง่านมากเลยที่แล้วที่สำคัญก็คือพอเราคือมันจะมีต้นมะขามหรือต้นอะไรนะที่อยู่ด้านหน้าเขาไม่ตัดนะ
สวยมากเลยนะคะ
เขาก็คือจะทำช่องเว้นเอาไว้ทีนี้ตรงนี้เนี่ยพี่กบเขา
อา
พูดให้เราฟังว่าเหตุใด การที่เราจะเดินลอดใต้ท้องพญานาคเนี่ยเขาถึงจะต้องมีก้อนหิน
อื
ทำเป็นรูปโค้งทำไมไม่เป็นตัวพญานาคเป็นตัวเป็นเกล็ดเลยนะคะเขาบอกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็คือ
ม ค่ะ
พระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรเนี่ยจะไม่สามารถเดินลอดท้องของพญานาคได้ นะคะยกเว้นคนที่ถือศีล8นะคะหรือว่าศีล5อย่างเราเนี่ยนะคะเดินลอดได้และเป็นสิริมงคลแต่พระภิกษุสงฆ์เดินไม่ได้เขาก็เลยทำเป็นเหมือนกุศโลบายว่าทำเหมือนเป็นพญานาคเลื้อยขึ้นขอนไม้เอ่ยเลื้อยขึ้นโขดหินเอ่ยเพื่อไม่ให้เดินลอดโดยตรงนะคะแต่ว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ณวันนี้สามารถเดินลอดท้องพญานาคที่วัดใหม่สันติได้
อืม อ๋อ ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้าน่าจะมีการ สร้างเพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถไปชมกันได้นะคะ
ค่ะ
เห็นไหมช่วงหนึ่งก็หมดไปแล้ว
ค่ะ
เบรกหนึ่ง
อันนี้แค่จุดเดียวนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ใช่
ยังมีอีกหลายจุดที่เราไปชมกันมานะคะ
ทีนี้พอเราจบจากตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะไปกันต่อที่เรือนคุณย่าโม
ค่ะ
อันนี้แหละหลายคนบอกว่าสวยงามมากๆอันเนี้ยพอเราเข้าไปปุ๊บเห็นไหม
ใช่ค่ะ
คือน้องน้ำเพิ่งเคยไปครั้งแรกเอาความรู้สึกของน้องน้ำก่อนเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ รู้สึกขนลุก <laughs>
<laughs>
เพราะว่า มันมีความขลังอะค่ะตั้งแต่เดินเข้าประตูไปเนื่องจากว่าเป็นบ้านเรือนไทยสมัยโบราณแล้วก็ด้านในบ้านเนี่ยจะมีคุณย่าโมประทับนั่งอยู่ในลักษณะของการนั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ คือในวัดใหม่สันตินะคะเราไปถึงเนี่ยนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนที่เราจะไปขอพรคือบ้านเป็นบ้านเรือนไทย
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของคุณย่า
ค่ะ
เราต้องทำความสะอาดกันก่อน
อื
พี่โอไปถึงพี่โอก็บอกเลยน้องรีบทำความสะอาดกันไปเลยนะคะและบริเวณใกล้เคียงของเรือนคุณย่าโมนะคะก็จะเป็นเจดีย์
ม ค่ะ อื
นี้นะคะอันนี้พี่โอนำภาพมาให้ชมกันเจดีย์นี้เรื่องเล่าก็คือสร้างเสร็จภายใน9วัน
ม อืม สร้างยังไงคะ9วัน
9 วันระดมคนในพื้นที่มาสร้าง
ค่ะ
และโบสถ์นี้นะคะเป็นหินสีชมพูก้อนเดียวแกะสลักเป็นพระประธาน
โอ้โฮ
นะคะที่เราไปกันซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในสภาพนี้เพื่อที่จะรอบุญใหญ่นะคะเห็นด้านหลังไหมอ่างเก็บน้ำซับปะดู
ค่ะ วิวดีมากค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะวัดนี้จะติดกับอ่างเก็บน้ำซับปะดูด้วยแล้วก็เราอยากให้ทุกท่านนะคะไปชมความสวยงามมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะอยู่บริเวณก่อนที่จะถึงโบสถ์เมื่อสักครู่นี้
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะคะกว่าจะถึงเรือนไทยอันนี้คืออะไรน้องน้ำรู้ไหม
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาทกลางน้ำบ่อมรกตนะคะซึ่งบ่อมรกตเนี่ยน้ำไม่เคยแห้งเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อให้แล้งแล้งยังไงก็ไม่มีทางแห้ง
ค่ะ
นะคะลักษณะจะคล้ายๆกับอุบลราชธานีที่เป็น 3,000 โบก
ค่ะ อา
อันนี้เมื่อวันเสาร์ที่เราไปกัน
วันนั้นที่ไลฟ์คุณผู้ชมบอกว่าคล้ายๆ3,000โบกเลยนะ
ทีนี้น่ะพอถึงเวลาอันนี้ที่เขียวแบบนี้ไม่ใช่เขียวอะไร อะไรนะไข่ผำ
ไข่ผำค่ะ
ถ้าไข่ผำน้ำไม่สะอาดจริง เขาไม่เกิดนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อมรกตที่ หลายคนไม่เคยไป
ค่ะ
เชื่อได้เลยเนี่ยนี่คือรอยพระพุทธบาทเห็นไหมถ้าเราพูดกันลักษณะง่ายๆเหมือนเท้าซ้ายไหมดูดีๆ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะซึ่งบ่อนี้เนี่ยนะคะหลายท่านก็เคยไปหลายท่านก็ไม่เคยพี่โอไปครั้งที่2นะ
อา ค่ะ
ถึงได้มาพูดได้แบบนี้ครั้งแรกก็คือ
คือถ้าไม่มีคนพาไป
ใช่
เราก็จะไม่รู้เพราะว่าบริเวณรอบๆเนี่ยคือเป็นป่ารกหมดเลย
เนี่ยเป็นป่ารกหมดเลยเห็นรถคันสีขาวไหมพวกเราก็นั่งกันอยู่บนนั้น
ค่ะ
มีแม่ชีกับน้องเพช
น้องเพชรนั่งรอ
รไม่สามารถลงได้
<laughs> ค่ะเดี๋ยวกลิ้ง
<laughs> เธออย่าไปบูลลี่เขาคือเขาก็เดินเหนื่อยแล้วเพราะว่าวัดนี้กว้างจริงๆนะคะ
<laughs> ค่ะ อา
นี่ก็เป็นในส่วนของ ทางเขาเรียกว่าบ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้อนุญาต
ค่ะ
ให้ไปโดยลำพังนะถ้าใครจะไปก็ให้แจ้งทางวัดนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ให้แจ้งทางวัดนะคะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ป่าแล้วก็ค่อนข้างกว้างมากๆแล้วก็พี่ช่างกบก็บอกว่าบริเวณเนี้ยก็ยังมีงู
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงูเหลือมงูจงอางก็มีนะคะก็เลยจะต้องรักษาเรื่องความปลอดภัยกันด้วย
ใช่ เราไปนี่เราจะมีองครักษ์ นะคะสี่ขา
มีน้องหมาวิ่งนำตลอดเส้นทาง
เห็นเจออะไรก็เห่า ถ้าสมมติว่าเจออันตรายเจองูเจออะไรต่างๆซึ่งตอนเราใกล้จะกลับจากตรงนี้เนี่ย
อา <chuckles> ค่ะ ค่ะ
เขาก็เห่านะ
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงคุกคักคุกคักในป่า
ใช่เราก็ตกใจเขาเจองูหรือเปล่า
<laughs>
ก็ยืนรอดูเมื่อไรน้องจะออกมา
พอพี่ช่างกบบอกเราว่าส่วนใหญ่ก็จะมีงูเหลือมงูเห่างูจงอางเท่านั้นแหละ
นั่นน่ะสิ
เราก็รีบกันย้ายตัวเองขึ้นมาทันทีนะคะ
<chuckles>
ก็ถือว่าเป็นเส้นทางธรรมชาติด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยในวันที่ 23 ตุลานี้
ค่ะ
ก็จะเป็นวันปิยมหาราชนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่ค่ะ ก็ยังได้มีศาลาเสด็จพ่อร5นะคะ ให้กับทุกท่าน แล้วก็ในวันที่ 23 นี้นะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านไปเป็นเจ้าภาพ ถวายดอกกุหลาบสีแดง ให้กับเสด็จพ่อร5นี่คือศาลาเสด็จพ่อร5
ค่ะ ค่ะ
ภายในนะคะก็จะมี เป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาจะมีสิ่งของต่างๆอยู่ด้านใน แล้วก็คือสวยงามมากนะ คือหลายหลายคนเนี่ยนะคะก็บอกว่าอุ๊ยโดยเฉพาะศาลาเนี่ยคือสวยแล้ว ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นต้นชวนชม
ค่ะ ชวนชมเต็มไปหมดเลย
คือเวลาที่ดอกเขาออกแบบเมื่อสักครู่ วันที่เราไปวันนั้นดอกยังไม่ออกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีเป็นภาพฟุตภาพเก่าที่พี่โอไปมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะมีดอกชวนชมเนี่ยเต็มไปหมด และใกล้ๆกันก็จะเป็นศาลาแปดเหลี่ยม
ค่ะ
ที่เสด็จพ่อร5เคยประทับอยู่ที่ กรุงเทพมหานคร แล้วก็เสด็จพระองค์ภาเนี่ยก็ระลึกถึงท่านตลอด
ค่ะ
ก็เลยนำมาจำลองอยู่ที่วัดใหม่สันติด้วยนะคะ
ค่ะ อื
เดี๋ยวจะได้เห็นภาพศาลาแปดเหลี่ยม
ม
น้องน้ำน่าจะได้ไม่ได้เข้าไปในวันนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ศาลาแปดเหลี่ยมนี้นะคะ นี่เดินเข้าไป แล้วพี่โอก็โชคดีด้วยวันนั้น
ค่ะ
ได้เข้าไปข้างใน
อ๋อ
ซึ่ง ศาลาแปดเหลี่ยมนะคะ ใน สมัยที่เสด็จพ่อร5ท่านทรงงาน
ค่ะ
ท่านจะมีห้องทรงงาน แล้วก็จะมีห้อง บรรทม แบบเหมือนกับเป็นห้องพักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ
เนี่ยคือเขาจำลองมาได้คล้ายจะมีห้องครัว จะมีเป็นห้องอันนี้ก็คือเป็นห้องทรงงานของท่าน
ค่ะ
หน้าต่างจะมีรอบทิศทางเพราะสมัยก่อนไม่มีแอร์
อื ม ใช่ค่ะ
นะคะ ก็จะเปิดหน้าต่างเพื่อที่จะให้ลมเนี่ยโกรกเข้ามา
ค่ะ
โอ้ถ้าน้องน้ำได้เข้าไปน้องน้ำจะรู้สึกประทับใจ แล้วก็หลายๆท่านมาที่วัดใหม่สันติแล้วหาศาลาแปดเหลี่ยมไม่เจอ
อืม
แล้วก็ไม่ได้สอบถามก็คือขับหากันเอง
อ๋อ
แม่ชีบอกว่ามีคนเคยเข้ามาแล้วขับรถทัวร์เอง
หลง <chuckles>
หลงกันเอง อยู่ด้านใน
ค่ะถ้าอยากจะไปชมจริงๆอะต้องแจ้งทางวัดให้พี่กบพานั่งรถไปชม
นะคะ ใช่ หรือไม่ก็อาจจะต้องสอบถามเส้นทางสักนิดนึง
ค่ะ
พี่โอไปพี่โอก็หาไม่เจอ
อื
มีพี่คนนึงฝากมาบอกว่าพี่อยากมา
ม
ไหว้เสด็จพ่อร5ที่ศาลาแปดเหลี่ยมด้วยที่ศาลาเสด็จพ่อร5พี่ก็หาไม่เจอก็หลงพาไปจนถึงย่าโมแล้วก็หาตรงนี้ไม่เจอ
ค่ะ
จนแม่ชีบอกว่าอ๋ออยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันกับเรือนนอนที่เวลาเรามาปฏิบัติธรรมแล้วถ้าหากว่าเราอยากจะ
อ๋อ
ไปทำบุญอยากอยู่เป็นส่วนตัวอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราก็อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ
ค่ะ
และที่นี่ป่าสมบูรณ์ด้วยมีทั้งป่าตะเคียน
อา
เพิ่งเคยเห็นต้นตะเคียนเป็นๆก็วันนี้นะคะ
ค่ะมีเยอะเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ต้นไม้นานาพันธุ์มากมายเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
บอกบุญกันสักหน่อยน้องน้ำ
แน่นอนค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของงานกฐินนะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากจะทำบุญช่วงงานกฐินนะคะในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ค่ะที่วัดใหม่สันติก็จะมีพิธีทอดกฐินสามัคคีนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถร่วมพิธีได้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยในเวลา 7:30 น.ค่ะก็จะเป็นการทำบุญใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์จากนั้นตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 12 นาฬิกานะคะจะเป็นการถวายจตุปัจจัยเพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถสร้างหอกลองคล้องระฆังค่ะแล้วก็จากนั้นในเวลา 11 นาฬิกาจะเป็นพิธีแห่องค์กฐินรอบพระมหาจักรพรรดิรัตนธาตุเจดีย์เมื่อสักครู่นี้ที่พี่
ค่ะ
โอบอกว่าก่อสร้างภายในระยะเวลา
9 วัน
9 วัน เขาจะไปแห่บริเวณรอบพระธาตุเจดีย์ตรงนั้นกันนะคะแล้วก็จากนั้นในเวลา 12 นาฬิกาค่ะมีฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระครูสุตกิจสารวิมล ด็อกเตอร์ท่านเจ้าอาวาสนะคะและในเวลา 13 นาฬิกาจะเริ่มพิธีทอดผ้ากฐินพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ
ก็สามารถไปร่วมบุญกันได้นะคะแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่สะดวกนะคะอยากจะร่วมบุญเดี๋ยวนี้เขามีการโอนออนไลน์นะคะก็สามารถไปกันได้หรือว่าไปเข้าไปที่เพจของวัดใหม่สันติได้นะคะก็
ค่ะ อา
วันนี้เรามาบอกบุญนะคะวันที่
ค่ะ
23 ก็สามารถเป็นเจ้าภาพดอกกุหลาบสีแดงถวายเสด็จพ่อร5กันได้นะคะแล้วก็วัดอื่นๆเช่นเดียวกันเราไม่ได้มา
ค่ะ
โฆษณาประชาสัมพันธ์วัดเดียวนะเดี๋ยวหากว่ามีเวลานะคะเราสองคนก็จะลงพื้นที่ไปยังวัดต่างๆหรือถ้าหากว่าวัดใดนะคะอยากจะให้เราประชาสัมพันธ์ให้ก็เรียนเชิญด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเราไม่ทิ้งประชาชนไม่ทิ้งพี่น้องชาวโคราช
อา ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ที่ยังมีความทุกข์กายทุกข์ใจอยู่นะคะ
ใช่ค่ะก็จะร่วมกันพัฒนาในทุกๆด้านแล้วกัน่
ใช
ทั้งด้านของสายบุญก็จะพัฒนาด้านของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็จะไปร่วมพัฒนาเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วค่ะจริงๆแล้ววันนี้อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของทุกชาวบ้านแต่ด้วยความที่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งเขาเรียกว่าตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ออกพรรษาเอ่ยตักบาตรเทโวเอ่ยไหนจะมาเข้าสู่วัน
อา ค่ะ
ในส่วนของวันปิยมหาราชเอ่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากพาทุกคนเนี่ยมาชมวัดความสวยงามเผื่อวันนี้ใครได้ชมแล้วนะคะ
ค่ะ
อาจจะอยากแบบเหมือนกับว่าเราอยากจะไปวัดเนี้ยอยู่ตรงไหนคุณโอน้องน้ำ
ค่ะ
ถ้าไปถึงแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรไปไหว้
อืม
หลวงปู่ดำที่ศาลาหลวงปู่ดำกันก่อนนะคะไปคุยกับแม่ชีแล้วก็ไปสอบถามดูว่าด้านบนมีอะไรจริงๆมีมากกว่านี้อีกนะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะแต่ว่าเวลาเรามีน้อยก็เลยเล่าไม่หมดจริงๆรายละเอียดของวัดเนี้ยยังมีอีกเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาเล่าอีกแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยววัดเนี่ยเราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวบรรยากาศของวัดต่างๆในโคราชอีกค่ะ
ใช่ เนี่ยมีคนแซวพี่นะเขาบอกว่าจริงๆพี่โอเนี่ยน่าจะทำทัวร์
ทำทัวร์ไปเที่ยววัด
เหมือนกับว่าเคซีทัวร์วัดอะไรอย่างเงี้ยเอาพี่โอกับน้องน้ำไปนั่งรถกันไปแล้วก็ทำเหมือนเป็นแบบทริปแบบทัวร์บุญ
อา ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะเราทัวร์บุญอะทัวร์ได้นะแต่พอเราลงพื้นที่ไปในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนวันนั้นก็ไปเจอ
ค่ะ อา
พี่น้องประชาชนซอย4 คุณโอเคซีตะโกนมาดังมากแล้วก็บอกพี่อัปเดตล่าสุดแล้วก็บอกพี่ว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ
กองช่างลงไปดูแล้วนะ
อ๋อ
ซอย4จำได้ไหมที่เราไปกันแล้วที่ยังไม่ได้ที่วางท่อแล้วยังไม่ได้กลบหรือยังไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะหาโอกาสภายในวัน2วันนี้แหละไปดูซิว่ากองช่างลงแล้วหรือช่างลงแล้วเนี่ย
ค่ะ อา
ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ค่ะ
คือโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่พอเวลามีคนเจอเราเขามักจะอัปเดตข้อมูลให้เรา
อืม
ได้รู้ว่าตอนนี้เอาหินมาเทแล้วนะเอาทรายมาเทแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเดี๋ยวเราตามไปดูนะว่าเป็นแบบไหนอย่างไร
อืม ค่ะ อา
ก็ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนก็ตกบ่อยเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
<laughs> ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยกันละกันนะคะ
เสียงเริ่มขึ้นจมูกแล้วค่ะ
ดิฉันก็รู้สึกป่วยแล้วเหมือนกันมีอีกหนึ่งข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะก่อนหน้านี้คุณถั่วแระเชิญยิ้มมาคุยในรายการนะคะของเช้านี้ที่โคราชกับคุณพดุงแล้วก็พี่เบล
<laughs> ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ว่าเราจะมีการทำรายการเกี่ยวกับในเรื่องของถั่วแระพาไปตรงนั้นตรงนี้ไปกินนู่นกินนี่ทีนี้จริงๆเราตั้งชื่อรายการไว้แล้ว
ค่ะ อา
แล้วด้วยความที่พี่ถั่วแระเองก็ เหมือนกับอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุก
อื
นะคะพี่ถั่วแระก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะว่า
ม
ให้ทุกคนมาร่วมตั้งชื่อรายการ
อา
ว่าถั่วแระจะไปไหนจะทำอะไรนะคะตอนแรกเลยเนี่ยเราจะตัดเทปนั้นมา
ค่ะ
on air ในวันพรุ่งนี้พี่ถั่วแระบอกอย่าพึ่ง
ค่ะ
เราอยากให้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะคือตอนเนี้ยจริงๆเราบอกไปเฉพาะในรายการในเพจ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีการโปรโมทแล้วก็มีการทักทายพี่น้องประชาชนในโคราชมาร่วมสนุกกันเยอะๆแล้วพี่ถั่วแระจะมีรางวัลให้1ท่านให้ยาสีฟันไปเลย3หลอด
อืม โอ้โฮ
แล้วก็คนที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะคะอาจจะได้ไปเที่ยวกับพี่ถั่วแระในวันที่พี่ถั่วแระมาถ่ายเทปอื่นๆด้วย
นั่นไงจะได้แบบเที่ยวกับพี่ธุระแบบใกล้ๆแบบ
เพราะฉะนั้น
VIP
<laughs> นะคะใครที่อยากจะตั้งชื่อรายการของพี่ถั่วแระนะคะสามารถเข้าไปที่เพจ KCTV โคราชแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปของพี่ถั่วแระนะคะเราหมดเขต
ค่ะ
ในสิ้นเดือนนี้
ค่ะ
31 ตุลาคม 2567 เปิดโอกาสให้ไปเลยไปจนถึงสิ้นเดือนใครตั้งชื่อได้โดนใจให้พี่ถั่วแระได้เลือก
ค่ะ อา
แล้วมาเจอกับพี่ถั่วแระได้เลยที่สตูดิโอของเรา แล้วเราจะไปที่ไหนในวันนั้นที่เราจะไปถ่ายทำคุณลางานไว้รอเลย
ค่ะ <laughs> เพราะว่าได้ไปทั้งวันแน่นอน
ใช่ในฐานะที่คุณเป็นคนตั้งชื่อรายการที่ถูกอกถูกใจทีมงานและพี่ถั่วแระนะคะเพราะฉะนั้นพี่ถั่วแระโทรหาพี่แบบย้ำแล้วย้ำอีกว่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ <laughs>
จะต้องได้ชื่อให้ได้นะคะไอ้ที่ถ่ายไปคือไม่มีชื่อนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรายการไม่ได้
ค่ะ อา
on air ให้รีบตั้งกันมาหน่อยละกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะวันนี้หมดเวลากับเช้านี้ที่โคราชในช่วงของเช้านี้ร่วมใจพัฒนากับเราสองคนวันนี้ลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า